การจัดการกับฟอร์ม ไอสิ่งที่เรามองเห็นอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าฟอร์มนะครับ เราลองกดที่ View แล้วก็ Project View แล้วก็ Property นะครับ ฝั่งนี้นะฮะเราสามารถปรับฟอร์มได้นะ ฝั่งนี้เราจะเห็นหน้าต่าง Palette ของ Property แปลว่าคุณสมบัติเพิ่มเติมเนี่ยนะครับ ในการตั้งค่าคุณสมบัติต่างๆของฟอร์ม เราคลิกที่ฟอร์มนะครับ มีอะไรให้เราตั้งได้มั่ง เอาตัวที่สำคัญสำคัญแล้วกันนะครับ ตัวแรกก็คือ name ชื่อของฟอร์ม ชื่อของฟอร์มนะครับ ฟอร์มเนี้ยมีชื่อว่าอย่างเนี้ย ไอ้ตัวนี้จะเอาไว้ใช้อ้างอิงในการเขียนโปรแกรมนะครับ ส่วน text เนี่ยเป็นข้อความที่จะปรากฏเหมือนกับ title bar นะครับ ชื่อของฟอร์ม เหมือนกับเป็นข้อความที่แสดงนะครับ เราเปลี่ยนใหม่ก็ได้ เราเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก็ได้ เช่นโปรแกรมอะไรดี โปรแกรม ABC XYZ อะไรก็ว่าไปนะครับ เป็นชื่อของโปรแกรม แล้วเราก็กด enter ปุ๊บ จะเห็นว่า title เนี่ยก็จะเปลี่ยนละนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือไอคอนนะครับ เราเลื่อนมาดูไอคอน ไอคอนเราจะเปลี่ยนไอคอนตัวเนี้ย ก่อนอื่นเราเข้าไปใน Google เราไปหาไอคอนดูก่อนนะครับ ลองดูตัวนี้ เอาสักตัวหนึ่งตัวแทนเราเอาดาวน์โหลด Copy Clipboard เอาอันไหนดีเอ่ย เอาอันนี้แหละแล้วเราก็เลือกขนาด นะครับ แล้วเราก็ดาวน์โหลดนี่นะครับ เอาเมื่อกี้เราดาวน์โหลดมาแล้ว อยู่ในโฟลเดอร์นี่นะครับ ต่อไปเราจะแปลงไฟล์นี้ให้เป็นไอคอน เราพิมพ์ที่ Google ว่าแปลงไฟล์ PNG เนื่องจากว่าไอไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ย ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยมันเป็นไฟล์ .png เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้เป็น ICO ไฟล์ไอคอนจะมีนามสกุลเป็น ICO นะครับ แล้วก็ค้นดู แล้วก็มาดูที่ PNG to ICO เนี่ยนะครับ เราคลิกขึ้นมานะ เราคลิกขึ้นมาแล้วเราก็เลือกไฟล์ที่เราจะเอามาแปลงนะครับ แล้วก็เลือกเอา เนี่ยนะครับ ไฟล์นี้นะ เราจะแปลงแล้วก็ Open แล้วเราก็ Convert Convert ก็คือแปลงนะครับ กำลังทำงานอยู่ เสร็จแล้วก็ดาวน์โหลด เนี่ยดาวน์โหลดมาแล้ว ก็จะได้ไฟล์เป็น ICO เนี่ยนะครับ grandmaster.ico คราวนี้เราก็จะ copy เอาตัวนี้ไปวางในโปรแกรมของเรา ซึ่งโปรแกรมของเราก็จะอยู่ที่ นี่นะครับ Drive C My Sharp Develop เราจะวางตรงนี้ก่อนก็ได้ Copy แล้วก็มาวางตรงนี้ก่อนก็ได้ นะครับ โอเค เรากลับมาที่โปรแกรม คราวนี้เราจะเปลี่ยนไอคอนนะ เราก็จะมาที่ ไอคอนนะครับ คลิกตรงไอคอนนี่นะครับ 3 จุดข้างหลังนี่นะครับ 3 จุดข้างหลังแล้วก็มา Import แล้วก็มาที่ Drive C My Sharp Develop ก็จะเห็นไอคอนอยู่นี่ แล้วเราก็คลิก แล้วเราก็ Open แล้วเราก็โอเค เห็นไหมครับ ไอคอนเราก็จะเปลี่ยนแล้ว แล้วเราก็ลองรันดู ก็เป็นว่าเราได้ชื่อโปรแกรมเป็นภาษาไทย แล้วก็มีไอคอนตามที่เราต้องการอยู่ด้วย นะครับ